ราคาทองคำมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะครับ เมื่อราคาทองคำตลาดโลกหลุด 2,300 ขณะที่ทองไทยในวันที่ 1 พฤษภาคม 67 เปิดตลาดปรับตัวลดลง 300 บาท แล้วถ้าหากรวมกับเมื่อวันที่ 30 เมษายน 67 ที่ลงมาแล้ว 350 บาท 2 วันปรับลงมาแล้ว 650 บาทนะครับทำให้รูปพรรณขายออกบาทละ 40,850 ทองแท่งขายออกบาทละ 40,350 นี่คือราคาต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์ นับจากวันที่ 8 เมษายน 67 เลยนะครับ เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ ในรอบสัปดาห์นี้มีการประชุมของเฟดหรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งหลายฝ่ายก็คาดการณ์ตรงกันนั่นแหละครับ ว่าเฟดจะยังคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้เท่าเดิม แต่ปัญหาก็คือการประชุมครั้งถัดไป นอกจากเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยลงมาแล้ว ยังมีโอกาสจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อใช้สู้กับภาวะเงินเฟ้อต่อด้วย จึงทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งโป๊กเลยครับ จากประมาณ 104 ก็พุ่งขึ้นมากลายเป็น 105 และมายืนอยู่เหนือ 106 ได้สำหรับ dollar index ขณะที่เงินบาทก็อ่อนค่าลงอยู่แล้วครับ มาอยู่แถวๆ 37 บาท 20 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็ช่วยประคับประคองไม่ให้ทองไทยลงแรงตามทองโลกนะครับ เพราะว่าทองโลก gold spot หลังจากหลุด 2,300 ก็ลงมาแถวๆ 2,285 เลยนะครับ จับตาดูให้ดีครับว่าทองโลกรอบนี้จะลงไปลึกขนาดไหน แล้วมุมมองเพื่อนๆล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองไทยทองโลก มองว่าการลงรอบนี้น่าจะลึกขนาดไหน แล้วมีโอกาสจะ rebound เด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ในช่วงราคาไหน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ